โปรดช่วยอุ้มชู ช่วยเป็นครู สอนหน่อย ไม่รู้เป็นไร ต้อง ปล่อยใจเลื่อนลอยโอ้เอ๋ยไว้คอยหาเพื่อน ผู้ใจ
มาตรวจมาเช็ค เป็นเด็ก ไปได้ ไม่เคยมีครู ให้จะไปรู้ หัวใจ พ่อ ว่าใคร เขา ทำไม เราเคย
ที่มาเสนอ ให้เธอ สนอง
ไม่อยากจะมองว่ามองที่วัน
ขอฝากน้ำเสียง ให้เธอสงสาร แม่เอ๋ย เดี๋ยวอย่าเยาะเย้ยให้ อาย
เล่นคารม รวดเร็ว หัวใจคุยเคว้ เขา แก นั้นเชื่อไม่ได้
โอ้เอ๋ยแม่คุณ รักพี่อบอุ่น หัวใจ โอ้เอ๋ยให้ตายเพราะรักที่ไม่ รวนเร
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ที่มาเสนอให้เธอ สนอง
ไม่อยากจะมองว่ามองที่วัน
ขอฝากน้ำเสียง ให้เธอสงสารแม่เอ๋ยเจ้าอย่าเยาะเย้ย ให้ อาย
คารม ลวง หัวใจคุยเคว้ เขา แก นั้นเชื่อไม่ได้
โอ้เอ๋ยแม่คุณ รักพี่ อบอุ่น หัวใจ โอ้เอ๋ย ที่ตา เพราะรักที่ไม่ รวนเร
เสร็จไอ้วิญญวัฒน์แม่ไอ้ยา เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย ไม่
เดี๋ยวว่า แต่ว่า
มึงทำอะไรนะเกรงใจผีสางก็นางไม้มั่งกูนะผีสางคนให้รางวัลนะนางไม้ น้องจ๋าน้อง
แซว
รางวัลที่หนึ่งให้พงนภาแล้วข้างเคียงไม่มีเหรอน้อง
แซว ขอขอบพระคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้นี่มานั่งนี่ดู
นั่งคุยกันตามไปเลย
วันนี้เนี่ยมีความสุขก่อนที่จะออกจากสำนักดาบ ก็มาลาคนรักก็ไม่มีคนรักกับเขาบ้างเลยเหรอวะเพื่อน
กูน่ะสัญญากับตัวเองแล้วจะอยู่ให้หินปูนเกาะมันไปอย่างนี้แหละสบายใจเว้ย
วาสนา
เห็นเพื่อนมีความสุข
เองเนาะ
ฉันก็สบายตัว โอ้ย โอ้โห
ตายแล้วนางชั่วโมงมาไปคน
แหมมึงนี่เดินชนกูนะไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยดีนะกูมีหลักถ้ากูไม่มีหลักแบบหมานะตายแบบถนนกลางหมา
ถนนกลางหมาอะไร
อ้าวก็ไม่มีหลักก็วิ่งให้รถชนนะสิ
นี่ มีอะไรเนี่ยถอยทางไปจะไปหาพี่วัด
นี่ นางรัชนี
ทำไม
มึงไปหาคุณวัด มึงต้องผ่านอีสดไปก่อน
หาดีสดสดไหนมึงเนี่ยฮะ
กูบ้าเรื่องหงฟ้า
ถอยทางกูไป
นี่กูไม่ถอย
มึงจะถอยไม่ถอย
กูไม่ถอย
ไอ้หน้าหมา
แล้วมึงด่าอะไรกูเนี่ย
ด่ามึงไงไอ้หน้าหมา
อ้าวอีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมา
โอ้ยอีหูเบี้ยว มึงอย่าเพิ่งด่ากูเผื่อจะมีรางวัลข้างเคียง
แหมมึงก็รอข้างเคียงอย่างเงี้ย
โอ้ยเล่นไประแวงรางวัลว่ะแล้วไปเล่นที่นนทบุรีนะทำไม ลำ
ฮะ
มาเล่นวัดตลาดเป็นไงดูลิเกเป็นนั่งเฉย
ใช่คนเรียบร้อยคนที่เรียบร้อยไม่มีการลุก
จะดูลิเกเป็น
ใช่
นนทบุรีนะแม่จะไม่ได้พูดว่าพวกแกหรอกนนทบุรีก็เดินให้แล้วให้อีกให้ซ้ำแซะ
ให้แล้วหนึ่งใช่ไหม
ตลาดใหม่ดูเกเป็นนั่ง
ไม่ได้ว่านะแม่คนเรียบร้อย
กูไม่ได้ว่าแล้วกูติพวกเขานี่แหละ
มึงอย่าพูดมากไอ้หน้าหมา
เอาอีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมา
เอาอีหูเบี้ยว ขอโทษนะฉันทนไม่ไหวแล้วอีโอ้
อะไร พูดดีๆนะ
ถ้ากูไม่ขยงปากนะกูด่ามึงแล้ว
ด่าว่าอะไร
มึงด่ากูไอ้หน้าหมี
ใช่
ถ้ากูไม่ขยงปากกูก็ต้องด่ามึง เฮ้ย โอ้ย นี่หมั่นไส้ทั้งตีไม่ตีเปล่ากูก็ดิกนิ้วด้วย เป็นไงแมลงเข้าไปสัก3 ตัวเลยมั้งน่ะ
คันไปหมดเลยอ่ะ
อาจจะไม่คันไงนิ้วกูเปิดแมลงไปด้วย
แม่ กูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว เล่นกับมึงนะขึ้นแน่
แล้วมึงมาทำไมเนี่ย
กูหมายวิญญาณ
วิญญวัฒน์มาให้กูมาบอกเว้ย
ทำไม
ว่ามันไม่อยู่
อ้าวแล้วเราไปไหนอ่ะ
ไปธุระ
ไปธุระที่ไหน
อ่างทอง
อ้าวแล้วตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่งอยู่ข้างใน
มึงพูดใหม่ดิ เมื่อกี้อ่ะพี่วิญญาวัฒน์บอกว่า
มันให้กูมาบอกว่ามันไม่อยู่
แล้วเขาไปไหน
ไปอ่างทอง
ไปอ่างทองแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
นั่งอยู่ข้างใน
พูดกับมึงไม่รู้เรื่อง
ที่บ้า คุณนายข้าคุณนายข้ามาแหลงซ่า
รับรางวัล
รับรางวัลโอ้เร็วหากินหัวใจไวเว้ย
มีหนูด้วยเหรอ
ทำไมเนี่ย
หัวใจเราเขา กดเก็บ แม้มันช่างเจ็บเสียจริงๆเนี่ย มันถูกสอบนักนิ่ง มือลอยถูกทิ้งตำแหน่ง
โอ้ยแล้ว
พยาชายควายเหล็ก เรียกนาเล็กนาน้อย เห็นนาเขาใหญ่ไม่ไถเสียใบไปให้เขาคอยส่วนแบ่ง ที่ตั้งชอบไถ ขายเดียว ไม่เรียกไฟเขียว ไฟแดง
อยู่บ้านดูละครบ่อย
สุดที่รัก
เอาเลยเอาเลยเอาเข้าไป
เขาเปรียบพี่เป็นนักไถนา ไถได้จริงเปล่า
เลิกไถแล้วตอนนี้
เหนื่อยไงที่บ้านไม่ได้ไถนาที่ท่า
แล้วโต้งนะไม่ไถธรรมดานะ
ทำไม
โต้งนะไถเสยด้วย
ไม่ไถเสยด้วย
เพราะนามันเป็นโคก ต้องไถดินเสยขึ้นไป
นี่ขับรถแล้ว
อ๋อขับรถแล้วใช่ไหมอ๋อ เทพบุตรสุดที่รัก เขาเปรียบพี่เป็นนักไถนา อ่อนทำไม พี่ไม่ ไปหา เขาบ้างนะจึงไป ที่นา เขาให้ ว่าใหญ่ ที่เบื่อ พี่จึงแจ้งไม่ไปหา จึงปล่อยให้แล้ว ไม่แรงนะกลัวเลยเป็นนาหน้าแรง
ว้าวนาเหี่ยว
หนูวัดขา หนูก็ว่าน้องสิวัดขา
แหมวัดขาเดี๋ยวจะโดนขาวัดนะมึงอ่ะ
สำหรับพงนภา นี่นะ
เก๊กด้วยเป็นไง
เขาชอบไถนาพื้นใหญ่
โอ้โชว์สรรพคุณ
เพราะมัน สนุกถูกใจ จริงเหรอเนี่ยเมื่อคืนยังไถ จนแจ้งจริงเปล่า จริงไหมอ่ะ
จริงไม่จริงก็ฟังเสียงเลยเสียงแห้งเลย
เชื่อไหมหรอ
จริงไม่จริงกูจะบอกให้ พงนภาน่ะเขาชอบหญ้าขนเขาไม่ชอบหญ้าหลอมแหลมอย่างมึงหรอก
รู้ได้ไงว่าอากูยาวหนองแบบฮะ
กูแอบดูมาสองครั้ง
ยังไทย จนแจ้ง เมื่อคืนเขาไทย ตั้งหลายรอบ พ่อป้องเขาชอบออกแรง
โอ้โห เป็นไง
อย่านะ
ไม่เชื่อหรอก
แก้ข่าวเลยเว้ยวิญญวัฒน์
สองคนรุมเรา เอ๊ะ หรือว่าเรามันหล่อ
โอ้โห พี่โต้งขา ได้ทีเอาใหญ่นะพ่อพงนะคะ
โทษเธอโทษเธอคุณพงษ์นภาคุณส่งกระจกบานไหนถ้าคุณหล่อเฉลิมชัยก็ขี้เหร่ละ ไม่รู้ส่งกระจกบานไหน
ถึงไหนแล้วเนี่ย
รออ่ะ
สองคนรุมเรา หรือเรานั้นหล่อ หัวอกพอ อึดอัด
พอ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนพอเนี่ยนี่แปลว่าผัวคนอื่นใช่ไหม
ไว้ผอในเรื่องแรงเงาเนี่ยมุดตายเนี่ยมุดตีน
มุดดิน
มุดลิ้น กูนี่ไม่ได้
หัวอกพอ อึดอัด พี่จะจัดแจง คอยแก้จัด ไม่อยากได้ขัดขัน แข่ง จะนา เล็ก หรือนาใหญ่
พี่โต้งหา ดูตัวหนูสิหนูก็ไม่เล็กนะ
พี่ถนัด ข้างนี้
อ๋อ
พี่เลยต้อง
อ๋อถนัดข้างนี้ใช่ไหม
ใหญ่มาข้างนี้
อ๋ออยากใหญ่ไปข้างนู้นโอเค
แน่
โน้นอยาก
ออนภามึงทำใจหน่อยเหอะหน้าผากมึงน่ะหลอกลวงหน้าผากใหญ่แต่มึงเล็ก
อะไรเล็ก
ก็ตัวมึงอะเจ้
อ๋อตัวไปเลย
ไม่หนา หนาใหญ่ คืนนี้
อยู่ทางไหนก็เล็กเนี่ย
จะไถเร็ว หรือไถช้า สองคนตรงยา โตแยง ไนาใครใหญ่ ไม่แปล
เป็นไงอ่ะ
ของนภา ไทยแหละ ทุกแปล
อ๋อ จะถ่ายให้แหละทุกแปลงใช่ไหมได้
เฮ้ยระวังเฮ้ยเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยคุณหน้าระวังตัวโอ้โห อีรัชนีตบเขาใหญ่แล้ว เฮ้ยดีอีตบเนี่ยมันช่วย เฮ้ยแยกไว้เยอะตายแล้วตายแล้ว โอ้โห ห้ามไว้เลย
บอกให้หยุด บอกให้หยุด
ไอ้วิทยาวัฒน์ห้ามไว้
ไม่หยุด
เฮ้ย สนาโอเลี้ยงไปแล้ว
โอ้
ตบสนาโอเลี้ยงไปแล้ว
อะไรวะ อ๋อ พี่ขอโทษ คือพี่ ต้องยับยั้งสติของเจ้าเจ้ามีสติอยู่รู้ตัวหรือเปล่า
ฉันรักพี่ อย่างเงี้ย โอ๊ยฉันเสียได้แค่ไหนแต่ผู้หญิงคนนี้
ฟังพี่ดีนะ เธออยากได้คำตอบใช่ไหมว่า
ขอบเป็นหมาบ้า
พี่รักเธอนะ ในแบบไหน
อยากตอบ
แค่แมลงออกจากโคขึ้น
แต่เขาจะระวังนั้นบ้าง
เกินดีก็ไม่เข้า ฟังไว้ดีนะ พี่จะรักเธอ ก็ได้แบบน้องสาว แต่รักวาสนา ในฐานะที่เป็นคู่ครองของพี่คนเดียวเท่านั้น
อ้าวหูมึงหนวกไง รัชนีเขาก็บอกอยู่เนี่ย
พี่รักใจร้ายอ่ะ ก็ได้หรือไม่พี่รักฉันไม่เป็นไรแต่จำไว้นะฉันจะขอสาปแช่งพี่ให้ความรักของพี่แตกสลายไม่วันนี้รักกันหรอก
โอ้โหนี่ดุจริงๆโอ้ยถ้ามีลูกขอตัวนะ
พี่วัญญวัฒน์ฉันกลัวจังเลยพี่ กลัวว่าคำสาปแช่งของเขาน่าจะเป็นจริงเพราะว่าฉันน่ะก็ไม่ไว้ใจพี่สักเท่าไหร่หรอกตั้งแต่ฉันอยู่กับพี่มา
ทำไมล่ะ
ฉันก็เชื่อใจพี่หรอกนะ แต่พี่เนี่ย
วาสนา ดูสายตาพี่ พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงไม่ใช่คนหลอก
โอ้โหมึงไม่หลอกลวงมึงไม่หลอกแรกนะแต่ตามึงนะกิ้งก่อ
ก็เพราะว่าเป็นอย่างนี้นะสิ
เอาอย่างนี้สิ
ยังไงล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่จะ ออกหางานทำเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้วพี่จะมาขอเจ้า
จริงเหรอจ๊ะพี่วิญญาวัฒน์
ใช่
ถ้าอย่างนั้นวาสนาจะคอย แต่ก่อนที่จะไปฉันขออวยพรให้พี่นะให้พี่มีแต่ชัยและอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับฉันล่ะ
เพียงสัญญาจ้ะ
อะไรอ่ะ
ไปก่อนนะ
โชคดีนะโชคดีวาสนา
ไปกับกูนะ
เฮ้ย กูไปด้วยกูอยากไปอ่ะ
เดี๋ยว